เฮ้ยทำไม four U two รุ่นนี้เขาทำอุ้ยน่ารัก ถ้าสมมติเลือกซื้อเราจะไม่เลือกซื้อเบอร์นี้เพราะว่าอืมสีน่ารักจังเลย เอาเป็นว่ามันเป็นลิป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทที่ สวัสดีค่ะทุกคนซอ SaxZawphone นะคะ วันนี้ซอจะมารีวิวลิป four U two Mineral Tint Oil นะคะทุกคนก็เป็นตัวที่เขาออกใหม่ ซึ่งออกมาอีกแล้ว ยังไงดี รู้สึกว่าเพิ่งรีวิวลิป four U two ครบสีไปเนี่ยไม่นานมานี้เองน่าจะประมาณไม่ถึงสองเดือนที่แล้ว วันนี้เขาออกใหม่อีกแล้วค่ะทุกคนเขาเอาอีกแล้ว ออกใหม่ออกเก่งออกเก่งเวอร์ และคือคอลเลกชันหนึ่งก็ไม่ใช่แบบน้อยๆสี แล้วยังไงก็เราก็ไปซื้อมารีวิวค่ะทุกคน ทั้ง สิบสอง สีจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยค่ะ แท่งลิปแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความใสๆ คือเอาจริงๆ packaging อะคือมันมาตรฐานอะแต่ว่ามันก็จะเคยเห็น packaging แบบนี้กับพวกแบบลิปผลิตภัณฑ์ลิปของพวกเกาหลีอะไรเงี้ยก็จะเป็นทรงประมาณนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งเขาจะแบ่งแต่ละสีเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สี่ฝาจะเป็นสีใส เบอร์ห้าถึงเบอร์แปดฝาจะเป็นสีโทนชมพูอย่างนี้ แล้วก็เบอร์เก้าถึงเบอร์สิบสองเนี่ยจะเป็นโทนส้มอย่างนี้นะคะ ตอนแรกที่ซอหยิบหยิบมาแล้วซอยังแบบยังไม่ได้ดูว่าแบบมันเรียงสีกันยังไง คือซอก็งงว่าปลอกลิปข้างบนอ่ะเขาทำหัวให้มันแบบต่างสีกันทำไมวะอะไรเงี้ย แต่พอเอามาเรียงก็ถึงได้รู้ว่าอ๋อหนึ่งถึงสี่ ห้าถึงแปด แล้วก็เก้าถึงสิบสองเนี่ยมันต่างโทนกันนะคะ เขาก็เลยจะทำให้หัวมันเป็นคนละสีอย่างนี้นะคะ สีที่หนึ่ง Over Sparkle นะคะ อันนี้จะเป็นออกในปลอกจะเป็นโทนส้มอย่างนี้เนาะ ก็คือเก้าสีครั้งที่แล้วไปถึงสองเดี๋ยวจะพยายาม swatch ตั้งแต่ตรงนี้แล้วกันนะ พอ swatch ออกมา มันมีความติ่งแดงอยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทาลงบนปากกัน อุ้ยน่ารัก เวลา swatch กับเวลาทาลงบนปากมันเหมือนคนละสีเหมือนกันนะทุกคน คือเห็นไหมเวลา swatch มันค่อนข้างที่จะแบบออกส้มเข้มเลย แต่พอทาลงบนปากมันก็พอดีขึ้นนะคะ ลิปก็คือมันก็คือ gloss แหละ tint oil มันก็ จะบอกว่า oil เวอร์ไหมก็ไม่ oil นะทุกคน ไม่ไม่ถือกับ oil แบบขนาดนั้น ซอว่าเป็น gloss ที่ไม่หนักปากนะคะ อืม ไม่หนักปากไม่เหนอะปากทุกคนเวลาปกติบางยี่ห้อถ้าเกิดทา gloss อะเนื้อมันแบบปากมันจะมีความแบบหนึบวืบอย่างนี้ใช่ป่ะแบบเวลาเราเม้มอะแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นนะคะ ถือว่าทำเนื้อได้ดีเลยสำหรับการที่เป็น gloss อะไรเงี้ย แต่ลิปพวกเนี้ยอย่างที่บอกหลายๆคลิปก็คือลิปกลอสอะไรเงี้ย คือเราจะไม่ไปถามหาความทนของลิปอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าก็กลอสอะเนาะเวลากินมันก็ติดอันนู้นติดหลอดติดแก้วติดอะไรบ้าง แล้วก็ไม่เป็นไรเติมคอยเติมระหว่างวันเอานะคะ แต่ว่า ถือว่าเนื้อลิปทำได้ดีไม่เหนอะปากไม่เหนอะปากจริง มาเบอร์ที่สองนะคะ อันนี้มีชื่อสีว่า Shiny Orange ดู เออ เบอร์สองก็จะมีความส้มขึ้นมา ส้มแดงขึ้นมากว่าเบอร์หนึ่งอะเบอร์หนึ่งมันจะออกโทนแบบโทนทึบหน่อย โอ้โห Shiny Orange ของแท้ มาเบอร์ที่สามนะคะ นี่มีชื่อสีว่า Glitter Matter นะคะ อืมสีน่ารักจังเลยสามมันจะมีความนีออนขึ้นมานะคะเพื่อนๆ อ่ะมาลุ้นกันว่าจะทารอดหรือเปล่า เพราะส่วนตัวไม่ค่อยชอบโทนที่มันแบบเป็นส้มนีออนอะ อืมอันนี้นีออนชัดเลยอะ อ่ะถ้าทาอย่างเงี้ยโอเค ทาชั้นหนึ่งบางๆแบบนี้ให้แบบปากมันมีสีขึ้นมาอย่างนี้เนาะ อันนี้ซอรอดอยู่ แต่เดี๋ยวจะทาทับอีกรอบนึงให้มันชัดๆ เอาจริงๆก็ว่ารอดอยู่แต่ว่าส่วนตัวไม่ชอบสีโทนส้มนีออนอะไรก็ตามแบบ อืมมันอืม แต่สีน่ารักนะ แต่ว่าไม่ชอบ เบอร์ที่สี่กันนะคะเพื่อนๆ อันนี้มีชื่อสีว่า Flicker Nude ทั้งหมด สิบสอง สีเนี้ย เบอร์สี่ก็คือนูดสุด แล้วเป็นนูดที่แบบนูดอะ คือมันจะนูดกว่าชาวบ้านเขาจริงๆนะคะ กลิ่นเขาอะคล้ายกับตัวที่แล้วเลย ตัวอะไรนะ ลิปแกรมอะค่ะ กลิ่นเดียวกันเลยเพื่อนๆ เนื้อลิปอะมันค่อนข้างที่จะชัด แต่มันก็เป็นบางสีที่บางสีที่มันจะอ่อนหน่อยอย่างสีนูดแล้วด้วยความที่เป็น ลิปกลอสนะคะ มันก็จะกลบสีปากเราไม่มิด ซึ่งซอเป็นคนไม่ได้ริมฝีปากคล้ำนะ ส่วนตัวที่คิดว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนริมฝีปากคล้ำแต่ว่า อ่าสีเนี้ยแน่ๆเลยคือกลบสีปากไม่มิดนะคะทุกคน ถ้าเกิดอยากจะทาสีนูดที่เป็นแบบนูดแล้วกลบริมฝีปากมิดซอว่าต้องเป็นแบบเนื้ออื่นไม่ใช่เนื้อกลอสอะน้องๆทาไปโรงเรียนได้มันสีไม่ฉูดฉาดมากแบบว่าทาให้พอปากมันมีสีขึ้นมาไม่ได้ซีดอะไรเงี้ยซอว่าสีนี้ ซอชอบ <laughs> น่ารัก เบอร์ห้านะคะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนโทนไปอีกโทนหนึ่งแล้ว ซึ่งซอคิดว่าอันนี้น่าจะออกเป็นโทนแบบชมพูขึ้นมาหน่อย อันนี้เบอร์ห้าเป็นสีเบอร์ No Glow อู้ มันก็อันนี้คือตัดโทนเลยนะ จากที่ผ่านมามันคือจะส้มหน่อยเนาะ พอมาเบอร์ห้าปุ๊บก็จะชมพูขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นชมพูที่ค่อนข้างจะทึบหน่อยทุกคน เป็นชมพูที่แบบ ไม่ได้ชมพูวาวใสอะความแบบนมนมไงไม่รู้บอกไม่ถูก อุ้ยสีนี้น่ารักมาก เบอร์หกกันจ้า อันนี้ชื่อสีว่า Like a Diamond นะคะ อันเนี้ยเห็นรีวิวที่ดูผ่านๆมาสีเบอร์หกจะเป็นสีที่แบบทุกๆคนจะแนะนำเบอร์หกกับเบอร์สิบ ชมพูอมม่วงนิดๆนะ อ่ะ ซึ่ง ถ้าหลายๆคนดูสวอชลิปของซอก็น่าจะรู้ว่าซอไม่ค่อยถูกกับชมพูอมม่วง คือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนทาชมพูแบบที่ออกโทนม่วงแล้วมันแก่ แล้วก็จะไม่ค่อยมั่นใจกับการทาลิปชมพูโทนม่วงเท่าไหร่นะคะ พูดแต่ว่า ขอเปลี่ยนความคิดสำหรับลิป four U two รุ่นนี้เพราะซอรู้สึกว่ามันเป็นชมพูอมม่วงที่ซอรอด อันนี้คือรอดแบบรอดเลยอะไม่ต้องแบบพยายามคิดว่ามันได้อยู่อะแต่คือซอรู้สึกว่ารุ่นลิปรุ่นเนี้ยถ้าเป็นโทนชมพูอมม่วงอันเนี้ยคือซอรอดอะทุกคน ชอบ โอเค ไม่เถียง ที่บอก ฟิลมันขาดถูกไหม เอา ยังไงดี โอ้ my god มากทุกคนไฟมันคือมันขาดไปเลยอะก็คืออะแดปเตอร์ไฟของซอมันดังตุบแล้วมันก็ควันขึ้น แล้วก็น้องก็คือ ตายไปเลย โอเคเพิ่งไปหาอะแดปเตอร์มาใหม่ โอเค เราจะทำต่อ เมื่อกี้ ขวัญเสียไปเลยอะโอเค จบไปเบอร์หกอ่ะนี่ยังทาเบอร์หกอยู่ที่ปากอยู่เลย ไปต่อกันที่เบอร์เจ็ดนะคะ นี่ชื่อสีว่า Bling Pink เป็นชมพูนมยิ่งกว่าสิ่งใด เบอร์ห้ามันออกชมพู นมที่ออกโทนส้มหน่อยทุกคน แต่พอมาเบอร์เจ็ดปุ๊บมันคือชมพูนมที่แท้เลยอะ แต่งหน้าหวานๆเพราะว่าสีเนี้ยเหมาะ น่ารักดี แต่ถ้าทาแบบโดยปกติถ้าสมมติเลือกซื้อซอจะไม่เลือกซื้อเบอร์นี้เพราะว่ามันหวานเกินไปสำหรับสำหรับตัวซออะไรเงี้ย แต่ว่าน่ารักนะคะ เอาจริงๆทุกสีในเนี้ยทามาแล้วครึ่งหนึ่งคือน่ารักหมดเลย ไม่มีสีไหนที่รู้สึกว่าไม่รอดอ่ะ คือรู้สึกว่าตัวเองทาแล้วก็อยู่ได้กับทุกสี คือสีมันน่ารักไปหมดอ่ะ เบอร์แปดนะคะ ชื่อสีว่า Little Twinkle นะคะ โอ้โห อันนี้จากที่คิดว่าเบอร์เจ็ดชมพู นมแล้วนั้น เบอร์แปดนมยิ่งกว่านีออนคล้ายๆกันนะคะแปดกับสามคือคนละโทนนะ คือหมายถึงว่าเบอร์สามมันจะเป็นโทนส้มใช่ไหม แต่เบอร์แปดมันจะเป็นโทนชมพู แต่ซอว่าสีมันคล้ายๆเป็นโทนนีออนคล้ายๆกัน โห หวานมาก หวานยิ่งกว่าเบอร์เจ็ดอีกเพื่อนๆ เบอร์แปดคือแบบหวานลืมอะ ที่โทนสีสุดท้ายกันแล้วค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นโทนแดงเนาะก็คือหนึ่งถึงสี่อ่ะออกโทนส้มห้าถึงแปดก็คือโทนชมพูส่วนเก้าถึงสิบสองเท่าที่ดูในแพคเกจจิ้งก็คือคิดว่าเป็นโทนแดงนะคะเพื่อน อันเนี้ยเชื่อว่าน่าจะเป็นโทนที่หลายๆคนชอบแล้วก็ทาน่าจะรอดกันแทบทุกคนนะคะเพราะว่าออกจะเป็นโทนแดงที่เป็นแบบแดงกำๆแดงอิฐแดงอะไรอย่างนั้นนะ เฮ้ยทำไม four U two รุ่นนี้เขาทำดีจังเลย มาที่เบอร์สิบกันนะคะเพื่อนๆนี่ก็เป็นสีที่ได้ยินมาว่าเป็นสีที่ฮิตอีกหนึ่งสีก็คือมีเบอร์หกแล้วก็เบอร์สิบเนาะอันนี้เบอร์สิบชื่อสีว่า Gloss Boss นะคะอุ้ย ชื่อสีแบบทรงอิทธิพลมาก เพราะว่าสิบมันออกส้มมากกว่าเก้านะคะ อืมทาบนปากก็คือเห็นเลยว่าเบอร์เก้าจะออกแดงแบบก่ำมากกว่าส่วนสิบมันจะโทนส้มมากกว่านะคะเก้ากับสิบไม่ต่างกันมากสังเกตดีๆจะเห็นอันนี้มันจะออกโทนส้มมากกว่านะคะส่วนตัวซอว่าเบอร์เก้าสวยกว่าเบอร์สิบนะมันจะมีความแบบแดงก่ำมากกว่าคือสวยทั้งสองแต่สำหรับส่วนตัวซอว่าเบอร์เก้าสวยกว่าเบอร์สิบนะ ที่เบอร์สิบเอ็ดนะคะจะจบแล้วกับคลิปนี้เบอร์สิบเอ็ดชื่อว่า Flash Mob อุ้ยอุ้ย ชอบ มันยังไงมัน Flash Mob ยังไง อันนี้แดงสดนะทุกคน ก็อุ้ยน่ารักทาแล้วแบบเหมือนนางเอกเกาหลีตัวร้ายเกาหลีหรือยังไงอะไรดีจะนางเอกหรือนางร้ายสรุปแล้วก็คือแบบคนมันแบบมันก็จะเป็นแดงสดใสขึ้นมานะคะ สุดท้ายแล้วนะคะเบอร์สิบสองชื่อสีว่า Glass Maze นะคะ อันนี้ขอทายว่าจะเป็นสีเบอร์ที่แล้วแดงมะเขือเทศอันนี้น่าจะเป็นแดงเชอรี่ก็คือแดงสดแล้วก็มามีแดงก่ำแต่เราจะมาดูกันว่ามันจะก่ำกว่าเบอร์เก้าหรือเปล่านะคะ โอ้สีโอเคก่ำกว่าเบอร์เก้านะคะอันนี้เป็นแดงก่ำที่เป็นแดงอย่างเดียวนะคะส่วนเบอร์เก้ามันจะเป็นแดงก่ำที่ใส่โทนส้มเข้ามานิดนึงนะคะทุกคนเห็นไหม ทาออกมาปุ๊บก็จะดูแบบ ร้ายๆ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการ swatch แล้วก็รีวิวลิป for you two Mineral Tint Oil นะคะทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเดี๋ยวจะให้ดู swatch อีกทีหนึ่งเต็มแขนเวอร์ สิบสอง สีจุกๆไปเลย สีสีนี้จะเป็นโทนส้ม สีสีนี้จะเป็นโทนชมพูส่วนสีสีนี้จะเป็นโทนแดงนะคะทุกคนแต่ละโทนอะสำหรับซอนนะ ศูนย์สาม ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์เก้า นะคะชอบมากก็ซอว่าเป็นลิปที่แบบดีงามเลยนะเพื่อนๆคือราคาขนาดนี้ด้วยคุณภาพขนาดนี้ด้วยคือเนื้อลิปอะมันดีมันไม่หนักปากมันไม่เหนอะปาก คือเขาทำเนื้อลิปได้แบบจะว่ายังไงดีอะเดี๋ยวนี้ลิปไทยลิปแบรนด์ไทยแล้วก็ลิปที่แบบถูกและดีมีเยอะมากซึ่ง for you two อะ โดยเฉพาะรุ่นนี้ซอให้รุ่นนี้จริงๆคือส่วนตัวต้องบอกก่อนว่าเป็นคนชอบลิปกลอสอยู่แล้ว เป็นคนทาลิปกลอสเยอะมากแล้วแบบว่าอินลิปกลอสมากนะคะ ซึ่งลิปกลอสบางรุ่นบางตัวคือมันจะมีความแบบ เหนอะหนะแต่ว่าตัวนี้ถือเป็นลิปที่ถูกและทำเนื้อลิปได้ดีมาก ดีคืออันนี้คือชมจริงๆนะคือชอบจริงๆสำหรับลิป for you two รุ่นเนี้ยรุ่นนี้คือเราชอบมากนะคะ ขอ recommend เอาเป็นว่ามันเป็นลิป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทที่เลิศที่ดีที่งามที่ควรมีติดไว้ โอเคก็จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิวลิปในวันนี้เนาะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็หวังว่ามันจะช่วยตัดสินใจได้ดีมากขึ้นนะ ก็ฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะเดี๋ยวโซจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆเนาะยังไงวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ